บอกเธอได้เลยว่าเคยถอดใจ กับการตามหาใคร ที่ใจต้องการสักคน
อยู่กินกับความอ้างว้าง คอยรักเต็มห้องใจคน ว่าจะมีเหตุผล ให้คนบนฟ้า ชี้ทาง
ให้เราพบวันหากันได้เจอ เส้นทางใจพรากเลอ ถูกเธอแต้มเติมความหวัง
ซ่อมแซมทุกรอยปวดร้าวเติมเราลงในช่องว่าง เป็นอย่างลบความหลัง เติมหวังให้วันต่อไป
ขอบคุณฟ้าที่ให้เจอ
ขอบคุณเธอที่ให้ใจ
ขอบคุณฟ้าที่ให้เจอ
ขอบคุณเธอที่ให้ใจ
ช่วยคนคู่หนึ่ง หยุดคำว่าไม่มีใคร
ความเหงาตกงานทันใด เมื่อใจมีคนดูแล
ช่วยกัน take care รักเราให้ดี จะนานกี่วันเดือนปี อย่าให้รักมีบาดแผล
บอกใจหยุดการสอหา รักษารักเดียวแน่วแน่
โอเคนะครับ คันนี้เป็นรถเก๋งนะครับ Honda
เป็นผู้แท้
นะครับ City เริ่มต้นนะครับ คันนี้นะครับก็จะมีอ่าเป็นจอนะครับ Lenovo คันนี้ใช้เป็น สิบ นิ้วเลยนะครับ ตัวนี้รุ่นราคา หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ เน้นคุณภาพเสียงต้องเน้น เครื่องเล่นดีๆนะครับจอ Android Lenovo ภาคขยายดีมากนะครับ เสียงเนียน กว่าจอ Android ทั่วไปในท้องตลาดเยอะนะครับ ฉะนั้น ถ้าเราเน้นเรื่องของเสียงเนี่ย เราก็ต้องเน้นเลือกใช้จอคุณภาพสูงๆ ส่งสัญญาณไปให้กับตัวปรีนะครับ เป็นของแบรนด์ exad อี เอ็กซ์ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ส่งสัญญาณไปให้อ่า power amp นะครับ ขับซับนะครับ เลือกใช้เป็นของ exad สองพันสี่ร้อยจุดหนึ่ง ดี แรงมาก เสียงกลาง power amp ขับเสียงกลางเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ จุดสี่ ลำโพงประตูนะครับเป็นขนาด หกจุดห้า นิ้วเท่านั้นนะครับที่เห็นเสียงดังๆอย่างนี้เป็นของแบรนด์ Orion Orion นั้นไม่ต้องใส่เยอะ ซุกๆซ่อนๆเนี่ยก็ดังมหาศาลแล้วนะครับเสียงแหลมนะครับเป็นสี่นิ้วนะครับเป็น หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ sub bass ของ Exad นะครับอยู่ในตู้ bandpass เบสเนี่ยไม่ต้องห่วงครับนึกว่าเครื่องไฟนะครับรถนี่บวมอย่างกระปิ๊บเลย งานติดตั้งนะครับ เรียบร้อยปราณีตมากๆเลยเรามาดูเปิดตรงนี้นะครับก็จะมีคาปาอยู่ในนี้แล้วก็มีแบตเตอรี่นะครับแล้วก็มีชุดสายชุดฟิวส์ นะครับ เรียบร้อยแข็งแรงทุกจุดนะครับ สนใจงานติดตั้งเนียบๆแบบนี้ต้องสำนักนี้เลยครับ Ks Sound ทั้งชลบุรีและกาญจนบุรี มาตรฐานเดียวกันทั้งสองที่ใกล้ที่ไหนทำที่นั่นได้งานมาตรฐานเดียวกันแน่นอน นะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ